แบงค์ แจกแมงมุม แจกแมงมุม แจกแมงมุมเลย
สวัสดีจ้า
เอาหัวเอาหัวให้หน่อย
มางี้
จับก่อนนะเจ้า
หน้าหน้า
อ่ะจับก่อนนะ เออหมดแล้วใช่ไหม
ใครก่อนดี
เออเออโชคดี
ชื่อ มาเดินกี่ขวบ
อ่า เดือนให้ปลูกแล้ว
กี่ขวบนะแปดขวบ
เออเออ
หกขวบเอาเขียนหัวดีกว่ามา
แมงมุมตัวอย่างแล้วนะอะไรไง
อ้าว คืออะไรเอออดีจ้าเดี๋ยวจ้า อ่ะเจอมือ วันที่สามีมาไหมเนี่ย โอ้ไม่โสดเลยวันนี้
เสียส่งหมดเลย
อ้าว อ่ะ
ป่ากินป่ากินนกบ่อยไง เดี๋ยวเป็นเกานะ
อ่ะชื่ออะไรนะ
บอสครับ
บอสนี่คือเป็นอะไรกับ
เป็นแฟนต่ายครับ
อ๋อ เป็นแฟนกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ สิบ เป็นสิบแล้วครับ
โอ้
แล้วลูกคนโตจะเติ้ลหกขวบแล้ว
อ๋อ อ้าว อ่าตรงนี้ เดี๋ยวยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามิถุนาเจออีกนะ เพราะยี่สิบแปดนี่งาน
อันนี้อันอันนี้ผม
งานบวช
ร่วมทำบุญกัน
เอาไปก่อน โอ้โห แล้วจะพอไปแจกกันยังไงอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ ร่วมทำบุญอาจารย์ออก
เอออ่าได้ได้เอาก็เดิน แล้วหน้า จ่ายไปสามพันทอนมาสองพัน มาไป อ้าว
ครับเดี๋ยวลาลากลับ
เอาเอามากี่คน
อ่า
เฉพาะครอบครัวเลยอย่างเงี้ย
ก็มี คนสี่มาครับ
เด็กนี่
ครับ
แป๊บนึง วันนี้แป๊บนึง เด็กเด็กกี่ขวบ
โอ้ย แปดแล้วครับแปดสิบเก้าแล้วครับ
อ๋อแต่สิบเก้าแล้ว อืม
จริงๆผมไม่ได้เอามาครับเพราะมันกลางคืน
อ๋อ
ของเขา
โอเคเล่นเล่นดีอยู่นะยี่แปดยี่เก้ายี่แปดคือบวชนาค
ครับ
เล่นแค่ช่วงครึ่งครึ่งวันครึ่งเช้าแต่ยี่สิบเก้า ไหว้ครูเหมือนเดิม
ครับ
อ่าไงก็
อ๋อนั่นก็แจวหาหนูแจวอ่ะ อ๋อ หนาบวชที่นั่นน่ะ แต่ไม่รู้เลยนะเมื่อวานก็แจวด้วยเลย
เฮียแม้ว
ก็มาวางทำไม
ติดหูอีกเลย
แป๊บหนึ่งนะ
บอกแล้วบอกว่าใครเอามาวางไม่ได้